大家好สวัสดีเด็กๆป.1 ทุกคนนะคะ วันนี้เหล่าซื้อก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับใบงานที่เราได้รับไปนะคะ ซึ่งเราอาจจะงงนะคะว่าใบงานนี้ทำยังไงนะคะ แล้วก็ตัวจีนตัวนี้อ่านอย่างไรออกเสียงอย่างไรนะคะ วันนี้เหล่าซื้อก็จะมาอธิบายการออกเสียงแล้วก็การทำใบงานให้กับพวกเราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เราเตรียมใบงานของเราขึ้นมานะคะใบงานของเราก็จะอยู่รูปร่างประมาณนี้นะคะมีวัวมีแกะนะคะเดี๋ยวเราซื้อไม่เปิดก่อน เอาดินสอยางลบขึ้นมาเลยนะคะ ใครที่ยังไม่พร้อมก็ไปกดหยุดวิดีโอแล้วก็ไปหาอุปกรณ์มาให้พร้อมนะคะ เราจะได้เรียนไปด้วยทำไปด้วยอย่างเข้าใจนะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาเขียนวันที่กันค่ะ เราซื้ออยากให้พวกเราเว้น4ช่องก่อนนะคะ เว้น 一二三四เว้น4ช่องนะคะ แล้วเขียนคำว่าเหนียน เหนียน ตัวนี้แปลว่า ปีนะคะ เหนียน หลังจากนั้น เว้น1ช่องค่ะ เว้น1ช่องแล้วเขียนคำว่าเย่เย่แปลว่าเดือนนะคะ หลังจากนั้นเว้นอีก1ช่องค่ะ แล้วเขียนคำว่ารื่รื่แปลว่าวันที่นะคะ คำแรกอ่านว่าเหนียน คำที่สองอ่านว่าเย่ คำที่สามอ่านว่ารื่โอเค ใครที่ยังเขียนไม่เสร็จทีให้กดหยุดวิดีโอนะคะ เราจะได้ไม่มั่วนะ คนที่เขียนเสร็จแล้วอ่านตามค่ะ เหนียน เย่ รื่ เรามาเขียนตัวเลขกันค่ะ ปีนี้ปีคศ2022 นะคะ 2 ภาษาจีนก็คือคำว่าอะไรคะเออ 0ก็คือหลิง 2 อีกค่ะ เลข2กับเลข2อีกค่ะ เออ เออ ได้ไหมคะเออหลิงเออเออเหนียน อ่านตามหลักซื้อค่ะเออหลิงเออเออเหนียน ตอนนี้เป็นเดือนอะไรแล้วคะ เรารู้หรือเปล่า ตอนนี้เป็นเดือนมีนาคมตอนนี้เป็นเดือนมีนาคม เป็นเดือนที่เท่าไหร่คะ1เดือนมกราคม2เดือนกุมภาพันธ์3เดือน มีนาคมนะคะ ดังนั้นต้องเขียนเลข3เป็นภาษาจีนค่ะ ก็คือคำว่าซานเย่ ซานเย่ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่3นะคะ ดังนั้นเราก็เขียนซานเหมือนเดิมค่ะ ซานรื่ ซานรื่ ใครยังเขียนไม่เสร็จทีนะคะ กดหยุดวิดีโอเอาไว้นะคะ ส่วนคนที่เขียนเสร็จแล้วอ่านตามเหล่าซือค่ะเออหลิงเออเออเหนียน ซานเย่ ซานรื่อ โอเคนะคะต่อมาค่ะเรามาดูกันค่ะว่าเราจะทำแบบฝึกหัดอย่างไรพวกเราเห็นช่องแบบนี้พวกเราคงจะรู้แล้วนะคะว่าต้องคัดแน่นอนแต่ตัวนี้ภาษาจีนตัวนี้จะคัดยังไง นะคะตัวนี้เป็นตัวที่เราเรียนแล้วนะคะเด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าตัวนี้อ่านว่าอะไรแปลว่าอะไรคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูคำสั่งก่อนค่ะให้นักเรียนฝึกอ่านเลือกวงกลมความหมายที่ถูกต้อง และคัดลายมือเลือกวงกลมความหมายที่ถูกต้องเราลองดูค่ะความหมายมีสองความหมายนั่นก็คือคำว่าแกะกับคำว่าวัวใช่ไหมคะกอแอะแกะกับวออัว นะคะมีคำว่าแกะกับคำว่าวัวนะคะคำนี้ภาษาจีนตัวนี้ให้เราเขียนตามเราซื้อก่อนดีกว่า อี เอ ซาน ซื่อ คำนี้ออกเสียงตามเราซื้อค่ะหนิว หนิว หนิวแปลว่าวัวหรือแกะคะ หนิวแปลว่า วัวดังนั้นเราจะต้องวงกลมคำว่าวออัว นะคะวออัววัวนะ อันนี้แกะเราวงกลมไหมคะเราไม่วงกลมนะคะเพราะว่าคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็เลือกวงกลมความหมายที่ถูกต้องความหมายที่ผิดเราวงไหมคะ เราไม่ต้องวงนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าหนิว หนิวเป็นคำที่เราเคยเรียนแล้วในห้องเรียนนะคะแต่เราซื้ออยากจะให้เราฝึกคัดค่ะคำว่าหนิว ได้หรือเปล่านะคะเราลองปิดดูซิลองปิดนะคะลองปิดไม่ดูว่าตัวหนิวเนี่ยเขียนยังไงนะคะแล้วเราลองเขียนเองโดยไม่ดูตัวอย่างค่ะว่าเราเขียนได้หรือเปล่าถ้าเราเขียนได้แสดงว่าเราจำได้แล้วเราเก่งแล้วนะคะคำนี้อ่านว่าหนิว ให้เราคัดไปเลยค่ะคัดตามจำนวนช่องที่เราซื้อให้เลยนะคะ ระหว่างคัดให้เรา ท่องไปด้วยค่ะหนิว เราจะได้จำการออกเสียงได้นะคะหนิว คำนี้คำภาษาจีนคำนี้หนิวเราซื้ออยากให้เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะนั่นก็คือเวลาเราไปไหนเราเจอวัวเราก็อาจจะบอกแม่ว่าแม่นั่นคือหนิว อย่างนี้นะคะเราจะได้จำได้นะคะ ใครยังเขียนไม่เสร็จคัดไม่เสร็จทีนะคะให้เรา กดหยุดวิดีโอไว้นะคะแล้วก็คัดต่อให้เสร็จนะคะ คนที่คัดเสร็จแล้วเรามาดูคำศัพท์คำถัดไปค่ะ คำนี้อ่านว่าเสี่ย เสี่ยแปลว่าอะไรคะขออึนอขืนไม้โท ลอโองอ คำว่าเสี่ยจากรูปภาพนี้เด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ขึ้นหรือลงบันได เด็กคนนี้กำลังลงบันไดแสดงว่าเสี่ยแปลว่าอะไรคะ เสี่ยแปลว่าลอโองอ ลงนะคะเสี่ยแปลว่าลง ต่อมาค่ะเรามาดูวิธีการเขียนเพื่อเป็นการทบทวน e เอ ซานอ่านว่าเสี่ยแปลว่าลงนะคะคัดไปด้วยท่องไปด้วยค่ะเสี่ยแปลว่าลง เสี่ยแปลว่าลง นะคะในชีวิตประจำวันเราซื้ออยากจะให้เราเอาคำนี้ไปใช้นะคะเราอาจจะพูดไทยคำจีนคำก็ได้นะแต่รับรองว่าเราซื้อเชื่อว่าเราไม่ลืมภาษาไทยแน่นอนนะคะเพราะว่าภาษาไทยเราใช้อยู่แล้วนะคะเราอยู่ในประเทศไทยเราใช้อยู่แล้วแต่คำภาษาจีนเรามักจะไม่ค่อยได้ใช้ใช้ก็ต่อเมื่อเรียนกับเหล่าซือเท่านั้นนะคะดังนั้นเหล่าซืออยากให้เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ยังไง เช่น นะคะ เรานั่งรถอยู่ใช่ไหมคะแล้วเราถึงบ้านแล้ว เราก็บอกว่าเสี่ยรถ แปลว่าอะไรคะเสี่ยแปลว่าอะไรเอ่ยเสี่ยแปลว่าลง ลงรถใช่ไหมคะเราก็พูดไทยคำหนึ่งจีนคำหนึ่งเราจะได้จำภาษาจีนได้แม่นๆนะคะ เสี่ย เสี่ยแปลว่าลง เอาอะไรอีกอ๋ออย่างเช่นแมวขึ้นต้นไม้ใช่ไหมคะแมวมันขึ้นต้นไม้แล้วเราก็เรียกแมวว่าลงมาลงมาใช่ไหมเราก็อาจจะใช้คำว่าเสี่ยมาเสี่ยมาเพราะว่าคำว่ามาเรายังไม่เรียนทีเราก็อาจจะใช้คำหนึ่งจีนคำหนึ่งไทยคำหนึ่งนะคะเราจะได้จำคำว่าเสี่ยแม่นๆนะคะ ต่อมาค่ะใครยังไม่เสร็จทีนะคะให้กดหยุดวิดีโอนะ คนที่เสร็จแล้วมาดูต่อค่ะ คำนี้อ่านว่าฉุย พูดตามเราซื้อค่ะฉุย ฉุยแปลว่านออำนำไม้โท น้ำหรือพออูภูขอเอาเขา ฉุยแปลว่าน้ำหรือภูเขาคะ ฉุยจากรูปภาพนี้เป็นคำใบ้ค่ะฉุยแปลว่าอะไรเอ่ย ฉุยแปลว่าน้ำแต่ถ้าชานแปลว่า ภูเขานะคะฉุยวิธีการเขียนเรามาเขียนพร้อมกันค่ะ อีมีตะขอด้วยนะคะหลังจากนั้นแบบนี้ค่ะแนวนอนแล้วเฉียงค่ะ หลังจากนั้นขีดเฉียงเข้าหาเส้นตรงกลาง แล้วก็เฉียงออกจากเส้นตรงกลางค่ะ คำนี้อ่านตามค่ะฉุย ฉุยเขียนตามเราสื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ อี 二三四อ่านว่า水水แปลว่าน้ำ ให้เราคัด1บรรทัดนะคะใครยังคัดไม่เสร็จให้กดหยุดวิดีโอนะคะ สำหรับคนที่คัดเสร็จแล้วนะคะ水เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้าง เช่นฉันกินน้ำใช่ไหมคะเราอาจจะบอกแม่ว่าแม่หนูอยากกินน้ำ เราก็พูดไทยคำหนึ่งจีนคำหนึ่งค่ะแม่หนูอยาก กินฉุยหนูอยากดื่มฉุย นะคะเราค่อยๆสะสมคำศัพท์ภาษาจีนไปเรื่อยๆนะคะต่อไปพอเราเรียนสูงขึ้นนะคะเราขึ้นป.2 เราซื้อก็จะสอนคำว่าดื่มคำว่าอะไรอีกนะ อยาก ให้เรานะคะตอนนี้เราก็ พูดภาษาจีนเฉพาะคำที่เราเรียนแล้วนะคะเราจะได้ไม่ลืมเราจะได้สะสมคำศัพท์ไปเรื่อยๆนะคะ แม่กินฉุยไหม แปลว่าอะไรคะแม่กินน้ำไหม อะไรประมาณนี้นะคะให้เราฝึกนะฉุย แม่หนูอยากอาบฉุยแปลว่าอะไรคะ หนูอยากอาบน้ำนะคะเราใช้ไทยคำหนึ่งจีนคำหนึ่งเราจะได้จำแม่นๆแต่รับรองค่ะว่าเราบอกว่าเราจำฉุยได้แต่ต่อไปเราจะลืมภาษาไทยหรือเปล่าเพราะเราพูดแต่ภาษาจีนเราจะลืมภาษาไทยไหมไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าในสภาพแวดล้อมของเราในชีวิตประจำวันของเราทุกคนต่างพูดภาษาไทยนะคะดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมภาษาไทยนะคะ คำนี้ฉุยแปลว่าน้ำ ต่อมาใครยังคัดไม่เสร็จกดหยุดวิดีโอไว้นะคะ ต่อมาค่ะคำนี้ค่ะต่อมาแบบฝึกหัดค่ะแปลไทยจีนวออัวลอโองอ นออำนำไม้โท อ่านว่าวัวลงน้ำเราเห็นรูปภาพนี้ไหมคะวัวตัวนี้เหมือนกำลังจะลงน้ำแล้วใช่ไหมคะ แล้วภาษาจีนวัวเมื่อตะกี้เราได้คัดทบทวนไปแล้วลง เราก็คัดไปแล้วน้ำเราก็คัดไปแล้วนะคะดังนั้นให้เราเขียนภาษาจีนลงไปเองนะเราซื้อจะไม่เขียนให้ดูแต่เราซื้อจะอ่านออกเสียงให้ฟังนะคะวัวภาษาจีนเรียกว่าหนิว ลงเรียกว่าฉุไม่ใช่ค่ะเรียกว่าเซี่ย วัวก็คือหนิวใช่ไหมคะหนิวเซี่ยอะไรเอ่ยน้ำ ฉุยหนิวเซี่ยฉุยก็คือวัวทำไมเอ่ยคะวัวลงน้ำเราซื้อไม่เขียนภาษาจีนให้ฟังนะ เราซื้อไม่เขียนภาษาจีนให้ดูนะคะ ให้เราเขียนเอาเองเขียนเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามแล้วส่งให้เหล่าซือนะคะ ฝึกพูดตามเหล่าซืออีกสักรอบหนึ่ง หนิวเซี่ยฉุย 牛下水นะคะแปลว่าวัวลงน้ำตั้งใจทำตั้งใจระบายสีให้สวยงามนะคะเนื้อหาที่เราซื้อจะสอนมีเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราซื้อสอนเร็วเกินไปนะคะเราก็สามารถกดหยุดวิดีโอหรือว่ากดย้อนวิดีโอกลับไปก็ได้นะคะ ใครมีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนสงสัยตรงไหนถามเราซื้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ค่ะ再见。